เปิดได้เข้าเลยนะครับ3 2 1ไป
เข้าแล้วเข้าแล้ว
1 2 3
มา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 
ไป
มามาอีกคนหนึ่งมาอยู่
โอ้ยทันไหมทันไหมเอาอ๋อไม่ทัน
<laughs> ไม่ทัน รอรอ
อุ้ย
ไปหลบก่อนไปหลบก่อน
นิดเดียว
นิดเดียว หลบหลบหลบก่อนหลบก่อน
โหนสลิงขึ้นมาข้างหน้าก็ได้ครับ เดี๋ยวรอ
Okay.
เดี๋ยวเขาจะกระโดดลงไปหน้าบ้านนะตรงที่มันมีเสียงดนตรีอ่ะ คนข้างล่างเตรียมวิ่งออกมารวมกันไว้
เฮ้ยได้ M4 แล้ว สวย ได้ M4 แล้ว สะใจเนี่ย
Hello everyone, today streaming the PUBG game. I come from Thailand. Thank you so much. Let's go.
มาเดี๋ยว
Let's go.
ขอ ทาง
Let's go.
ไปแล้ว
ไปไปเขาออกไปแล้ว
อืม อือ โดนเปิดวะ โดนเปิดวะ หนึ่งเดี๋ยวโดนแน่
แปลงร่างเลยแปลงร่างเลย
เปิด หามุมก่อนครับ ไอ้แปลงไม่ได้ ได้แล้ว อ่า อุ้ยได้ไททันตัวตึงด้วย อยู่ไหน
Attack the mark. Attack the mark.
ยิงใครยิงไททันเหรอ ยิงไททันเหรอ ยิงไททันเหรอ ยิงไททันเหรอน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งซ้ำให้หน่อยคุโย น็อกหนึ่งฮะ เฮ้ยโห บินมาเหรอ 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 บินมาเหรออยู่ไหน ไหนแล้ว
มันบินอยู่ไหนมันบินอยู่ไหน
อีกตัวอยู่ไหนอ่ะ คุโยไปยิงให้หน่อยมันอยู่ในบ้านหรือเปล่า โอ้ยมีโอ้ในบ้านเต็มเลย
กำลังกำลัง
น็อกครับ ในบ้านเต็มเลยนะในบ้านเต็มเลยนะ
cover หน่อย cover หน่อยมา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  เบอร์สองเบอร์สอง
เดี๋ยวผมโยนระเบิดเข้าไป เดี๋ยวโยนระเบิดเข้าไปไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวโยนระเบิดเข้าไปไม่ต้องเข้าไปนะ
เบอร์สองอย่าเพิ่งเข้านะเบอร์สอง มาเลยเลยครบแล้วครบแล้วสี่คนแล้ว
โอเค ตายชัวร์ไม่น่ารอด
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนระวัง
ใช่ใช่ใช่ ตายหนึ่ง
ระวังนะระวังนะ
ตายหนึ่ง เคลียร์ครับ ใช้ให้คุ้มเลยไททันเนี่ย
เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินไปซื้อsniper
Marked a location.
ทูเอามาหรือยัง sniper M24 ทูเอามาหรือยัง เสียงทูทำไมเงียบอ่ะ อ๋อโอเค เอา ได้ scope 8หรือยัง เออเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวไปเปิดเอา P90 นะทีนี้ step 2ปะปะปะ
เกมเมื่อกี้มันบั๊กหรือเปล่าครับมีชุดพรางตั้งสี่ห้าคน เกมนี้ไม่เห็นมีสักคนเลย
ไม่เป็นไรใช่ใช่
น่าจะบั๊ก
ปะปะไปเอาไอ้ โอ้ยมีคนมามีคนมา
มาดิครับ มาดิครับอยู่ไหน
มีคนมามีคนมาเสียงต๊อบต๊อบแต๊บแต๊บ
ไหน
เจอไหมเจอไหมเจอแล้วบอกด้วย
ไม่เจอครับ
cover กัน
Attack the mark.
กำลัง
cover มาแล้ว
เอ้ย โอ้โหยิงไททันเหรอ
มีคนยิงอยู่ตรงไหนข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ยิงไททันเหรอ
ยิงไททันอยู่ไปไปไป
ยิงไททันเหรอ ยิงไททันเหรอ ยิงไททันเหรอน็อกไปซะ
ไปไปไปรวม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 
น็อกไปซะ โอ้โอ้
มาหน่อยมาหน่อยโดนไททันโดนยิง
Attack the mark.
cover cover ไททัน cover ไททัน
ยิงไททันเหรอ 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 ยิงไททันเหรอไม่ตายสักทีวะ ยิงไททันเหรอ อือหือ บนบ้านครับ เดี๋ยวผมโยนระเบิดขึ้นไป โอเคเรียบร้อย
มีคนขี่รถมา มีคนขี่รถมา
ตายหนึ่งเหลืออีกตัว
รวมกันไว้หน่อยมีคนที่ขี่รถมานะ
ตายหนึ่ง
เอาโดนแล้ว
ตาย
มีคนขี่รถมานะ รวมกันไว้หน่อยรวมกันไว้หน่อย
Attack the mark.
มีคน mark ให้แล้วมีคน mark ให้แล้ว
บ้านนี้มีหนึ่งตัวนะครับบ้านนี้มีหนึ่งตัวนะเดี๋ยวผมจะแปลงร่างไททันยิงอีก
Watch out.
ตาย
ไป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 เปิดเอาพีไนดีพีไนดีพีไนดี เดินเลยเดินเลยเดินเลย
มีอีกตัวหนึ่งครับผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
ตอนนี้เหลือเราสี่คน ไม่เอามาใหม่อีกแล้ว
แป๊บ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 
เดี๋ยวเรียกรถไฟแล้วนะเรียกรถไฟก่อนนะโอ้ยมีคนเรียกแล้ว มีคนเรียกรถไฟแล้วเปิดเอาของอย่างไว มาเด้อมาเด้อใครจะเอาของมาเด้อมาเด้อ scope 8ก็มียาไททันก็มี ทุกชีวิตก็มีเอา Barrett หน่อย
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
ชูเอา Barrett ไหม
มีสองตัวครับมีสองตัว
เดี๋ยวจะเก็บเอา Barrett นะ มี sniper อยู่นะเนี่ย ฮะ อ๋ออยากได้ scope 8เอาไปเลยเนี่ยเอาไปเลยอยากได้เอาไปเลย
ขอแปลงร่างก่อนแล้วกัน มาดีครับ
มาเอา มีคนมาเอาชุบหรือยังล่ะ อุ้ย Barrett ก็โหดเหรอวะขอเอาแล้วกันวะ
ตรงนี้สองตัวครับ ตรงนี้สามตัว
เอา Barrett ก่อนนะ
สามตัวนะพี่ เดี๋ยวผมเคลียร์ตัวหนึ่งให้ก่อน ใกล้น็อกแล้ว น็อกหนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปไปไป
สวยครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
ไปรวมก่อนรวมก่อนรวมก่อน
ซ้ำให้ผมหน่อยครับพี่อยู่ตรงนี้
รวมก่อนรวมก่อน
ตรงนี้ตรงนี้โอเค
รวมก่อนเราต้องไปช่วยเขา
มีอีกตัวหนึ่งนะมีอีกตัวหนึ่งนะ แต่ผมไม่รู้อยู่ไหนมันวิ่งมาแถวนี้แหละ
ไม่ใช่แค่ตัวเดียวเรามัน7 คนนุ่นเหลืออีก3นุ่น
ไม่ฝั่งผมอะ อ๋อนู่นนู่นนู่น
โอ้โหเกือบตาย
เออมาสิครับไททันอย่างโกง
เก็บเงินเก็บเงิน เหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึงเคลียร์คนนึงแล้วเก็บเงินไปซื้อของเลย ใครอยากได้ sniper อยากได้อะไรก็ ใครมี scope 6บอกด้วยนะ scope 6 ดูไอ R อะไรนะ AR มันดีไหม เอ้ยไม่ต้องถามเต้ยสิเต้ยไอ AR ของ M4 อ่ะดีไหมที่มันเป็นลูกกลมๆแดงๆใหญ่ๆอ้วนๆอ่ะ
ใช่ครับ
ปลายปืนอ่ะนะปลายปืนมันบอกว่าควบคุมรีวอยกับควบคุมเป้าเล็งดีไหม
ของแต่งเหรอครับ ดีครับดีดีใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้อยู่นะผมว่า
อันนี้บทควบคุมรีวอยอย่างเดียวเออจริงด้วย เดี๋ยวเอา Barrett ไว้สู้กับมัน ตอนนี้ไม่มี scope 6 scope 8ใครมีบอกด้วย ความเร็ว
มีแต่ SKS เนี่ยฮะ
ไอ้เต้ยเต้ยระหว่างอันนั้นอ่ะอันไหนดีกว่ากันแนะนำหน่อย
อันไหนครับอันไหนครับ
ไอ ไอซองกระสุน โหลดไวกับซองกระสุนไอให้มันดูจำนวนเยอะขึ้นเต้ยชอบใช้อะไร
ถ้าเล่นแบบคล่องตัวผมก็จะเอาโหลดไว้ครับมันจะได้แบบทันเวลาแบบยิงเสร็จแล้วก็ reload เลย
อ๋อโอเค
ประมาณ 2 วิ
โอเค ผมจัด
เยอะกระสุนเยอะก็จริงแต่ว่ามัน reload ช้าเสียเปรียบแต่มันก็ได้คนละแบบกันนะ <laughs> เข้าวงนะครับ
ไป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 เลย
วงบีบแล้ว
The train is now approaching.
แต่วงอยู่ใกล้แหละ
เบอร์สี่ไปไหนเราไม่รู้เนี่ยไปไกลเลย แปลงร่างไว้ก่อนนะ ขอแปลงร่างก่อนมันจะได้รูปมีรูปตัวละครอยู่ข้างๆ ตอนนี้เรามีไททันกี่ตัวแล้วสามใช่ไหม
น่าจะสามนะครับครูก็ เป็นไททันแล้วปะ
Final call. All passengers should be on board immediately.
เนี่ยผมก็พยายามวิ่งเข้าวงแล้วก็ไปหาคนอยู่ <laughs> จะแปลงร่างไททันไปต่อย ว่าอยู่เสียงเดินใครอย่างดังเลย ก่อไททันก็ได้โคตรเท่เลย
Watch out!
อันนี้จะไปซื้อของกันใช่ไหมเนี่ย หรือว่าวิ่งเข้าวงด้วย
ป่าครับวิ่งไปเอา airdrop ครับครู
เอาละ
เออผมจะรีบไปเอา airdrop ข้างหน้านะครับ
Marked a location. Watch out!
ทูทูทูมีเงินอยู่เท่าไหร่ ซื้ออะไร เออโอเคแบ่งให้ด้วยจะซื้อไอ้ scope 8ตอนนี้อยู่ไหนทูอยู่ไหน ไอ้ตรงนี้มันมีที่ซื้อของไหมนี่ตรงนี้นะ ตรงนี้แหละตรงที่บ้านที่เราอยู่เนี่ย เอาซื้อแล้วเหรอ เอามาหน่อย อยู่ตรงดูให้หน่อยนี่ตรงหมู่บ้านนี้มันมีของไหม ไหนไหนไหน ดูเบอร์ไหนนี่ มีคนหรือเปล่า อ๋อเห็นแล้วทูพาไปหน่อย ไหนทู
Watch out!
ทูอยู่ไหนวะ ทิ้ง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 เลย ได้ได้เดี๋ยวซื้อสโคปไป
Watch out!
ไม่แน่ใจอ่ะเอาก่อน เดี๋ยว ได้ยินแป๊บนึง โอ้ยขาดสองอัน ไหนไออีกคนหายไปไหนแล้วเบอร์ไหนหายเบอร์สี่
นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่ airdrop เนี่ย
นี่เราอยู่กันเบอร์
ผมอยู่ airdrop เนี่ย
หึ
ผมไป airdrop แล้วเนี่ยผมจะเข้าวงแล้วเนี่ย วงจะบีบแล้วนั่นน่ะคุโย
ป้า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 สะ
ดูวงนะฮะ
ตามเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ตายนะ
มาแปลงร่างไหมแปลงร่างไหม อืม
ข้างหน้ามี airdrop นะครับ
Watch out!
ขึ้นบนหอคอยไหมสองคน วิ airdrop อยู่ข้างหน้า
อันนั้นก็น่าจะอันเดียวกันนั่นนะเจอกัน airdrop นะครับ
เฮ้ยกูขึ้นมาตรงนี้ได้เอางานเข้า
<laughs> ขึ้นไปทำไมครับไม่เข้าวงเหรอ เข้าวงก่อนเฮ้ย
เฮ้ยมีคนมีคน
เฮ้ยโอ้เจอของดีเอาแล้ว เอาแล้วเจอของดีแล้ว เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
Attack the mark.
มีคนเหรอมีคนมากัน
อ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โคตรเท่อะ
โอ้ยยานี่หมด แถวแถวนี้ไม่มีที่ซื้อของใช่ไหมผมมันซื้อไม่ได้ลืม
มีใครถึงบ้างแล้วครับ มีใครถึงบ้างแล้ว มาเร็วจะพาขึ้นเครื่องบิน มาเร็วไปขึ้นเครื่องบินกัน จะพาขึ้นเครื่องบินแล้วก็โดดโดดลงไปหาที่ อันนี้เหมาะๆมาครับอยู่ตรงนี้นะผมอยู่ตรงนี้นะ
Attack the mark.
อยู่ตรงนี้นะ เอ้า ทำไมเก็บไม่ได้ โทรมาเก็บเอาเหรียญซื้อของหน่อยครูโยอยากได้ไม่ใช่เหรอครูโยมาเก็บเอาหน่อยเร็ว
ไม่ไม่ของมันใส่ไม่ได้ เพราะว่าใส่บาแหลกอะใส่ไม่ได้เก็บของไม่ได้
โอเค มางั้นเดี๋ยว
เพราะว่าที่จริงอะอยากได้ไอ้ที่เก็บเสียงไงอยากได้ที่เก็บเสียง
ผมวางของก่อนแล้ว
บาแหลกมันใส่ไม่ได้ไงมันมีใส่ได้แค่
วางของ
scope อะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวจะเข้าเครื่องบิน
เอ้ยมาแล้ววงมาแล้ว
ไม่รีบครับไม่รีบ สลิงเกาะตัวก่อน เน้นเน้นสนุกไว้ก่อนวงอยู่ข้างหน้าไม่
Final call. All passengers should be on board immediately.
รีบเข้านะ รีบขึ้นเครื่องเล่นเครื่องบิน อ่ะคุโยไม่เข้าอ่ะแล้วแต่จะเด้อพลาดความสนุกแล้วคุโย
เอาอยู่ไหนกัน
คุโยพลาดความสนุกแล้วเขาไม่รอแล้วนะ เครื่องบินมาแล้ว
ไปไหนอะ เอา งานเข้าแล้วรถไฟก็มาตันอีก
ไป เอาไปกันหมดแล้วไปแล้ว โอ้ย
เอาไปแล้วเหรอ งานเข้า
<laughs> ไปแล้วครับ หาที่ลงนะครับสามสองหนึ่งไป กลางลมรอเลยอะ เนินนี้ไหมเนินภูเขาหัวล้านเนี่ย มันสูงดีเรามี sniper ด้วย เอ้ยมันออกนอกวงนี่ทูไม่เป็นไรนี่เขานี่ หาสักมุมหนึ่งอ่ะนี่เขานี่ก็ได้ไหม พี่ขี้เกียจวิ่งเข้าวง ขอบวงนี่แหละพี่ขี้เกียจวิ่งเข้าวง วายคุยโยโดนทิ้ง
ในดอกตกแล้วนะ
ไปละผมไปล่าคนดีกว่า เอื้อ ไปล่า อยู่ไหนก่อนไอ้พวกมนุษย์ ไหน มันยังไม่เข้าวงกันเหรอครับพวกเนี้ยน่าจะยังไม่เข้าวงกันนะเดี๋ยวผมวิ่งล่อกระสุนให้นะ รอเลยเพราะว่าวงสุดท้ายเดี๋ยวก็แปลงร่างเป็นไททันไม่ได้แล้ว ยิงแล้วยิงแล้ว
Attack the mark.
มีสองตัวมีสองตัว น็อกก่อนตัวหนึ่ง
Attack the mark.
อุ้ยโหชิบหายแล้ว
มันอยู่ตรงไหน
Attack the mark.
น็อกสองน็อกสอง เฮ้ยอย่างเท่เลย ตายหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่ไหน เอาอีกตัวหนึ่งหาย หายไปไหน เอาช่วยพี่หน่อยทูพี่หาอีกตัวหนึ่งไม่เจอ
อยู่ในบ้านหรือเปล่า
Attack the mark.
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ไม่ผมยิงมันล้มแล้ว
อยู่บ้านอยู่บ้านช่วยหน่อย
ผมยิงมันล้มแล้ว
Marked a location.
ยิงมันเลยผมยิงมันล้มแล้วยิงมันเลยผมยิงมันล้มแล้ว
เอาเหรอไม่เห็น
ใช่ผมยิงมันล้มแล้วซ้ำให้หน่อย
ไม่เห็นเลยอ่ะ
Attack the mark.
ซ้ำ
มันอยู่ข้างชั้นสองเหรอ
โอ้ยมันอยู่ตรงนี้ครู <laughs> มันอยู่บ้านหลังนี้ครับ
เอาก็ว่า
บ้าน เอาสโคปหกดีกว่า
โอ้เหลือ7 คนเองนะเหลือ7 คนเองนะรวมหน่อยรวมหน่อย
สวยสวย
Marked a location.
อยู่ไหนทูอยู่นู่นเหรอ
เอาชนะเฉย
สวยครับ จบแล้ว
โอ้ โหยังไม่ได้ทำอะไร เลย
We are number one.
โอ้กระตุก
airdrop มีอะไรไปดู airdrop ดีกว่า airdrop มีอะไร airdrop มีอะไร